สวัสดีค่ะทุกคน พบกับน้อยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้อยอยู่ที่นี่ค่ะ น้อยพาเพื่อนๆมาชมพริกนะคะ พริกงามๆค่ะทุกๆคน เห็นไหมเอ่ยเนี่ย ที่บ้านเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะเพื่อนๆ เวลาสุกแล้วจะออกสีส้มค่ะ อืม งามมากเลย จ้า <laughs> เหนื่อย เหนื่อยแล้วใช่ไหม มาแล้วค่ะทุกๆคน เนี่ยเจ้าของสวน มาทางนี้ มาทางนี้ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้ คนนี้จำได้ไหม คนนี้เจ้าของสวน น้องฟ้าคนงาม ดูวันนี้มากับชุดลายสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวชมพริกต่อนะคะ ดูที่คะ ทุกๆคน อันนี้เขาเรียกพริกหวานเนาะ
พริกหวานจ้ะพริกเขียวหวานเหมือนกัน
พริก พริกหวาน พาปริก้า
จ้าอันนี้ก็หวานอันนี้ก็หวานจ้ะเหมือน
พริกปาปริก้า นี่พริกหวานเลยค่ะทุกๆคนพริกหยวกบ้านเรา
พริกหยวกอะเนาะเหมือนบ้านเรา แต่หวาน
เนี่ย อืม งามมากเลย กำลังสุกอะข้างในเห็นไหมเอ่ย เนี่ยกำลังสุก คนนี้มือเขาเย็นค่ะ ปลูกอะไรก็งาม ปลูกแจกเพื่อนด้วยขายด้วย <laughs> แล้วแต่ เนี่ย เห็นไหมคะ งามมากเลย น้อยชอบจริงๆเลย มาบ้านนี้แล้วอบอุ่น มันชื่นใจอะ เห็นพริก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดู โอเคค่ะ อันนี้ อันนี้เริ่มที่จะสีม่วงอ่อนๆ งามเนาะ งามมากๆเลยอะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกระถางอื่นกันต่อ ต้นนี้ใหญ่มากๆ ดูสิคะ เนี่ย อันนี้สุกแล้ว นี่เขา เขาเรียกพริกอะไรนะฟ้า
อันนี้เหมือนพริกจินดาบ้านเราเนาะ
เหมือนพริกจินดาบ้านเราเนาะใช่ไหม
เออมัน
เพื่อนๆว่าไหมใช่เนาะน้อยก็ว่าเหมือนกัน
จ้ะมันคล้ายๆกันพอมาอยู่นี่มันกลายพันธุ์หมด
เนาะเนอะ กลายพันธุ์หมดแต่ก็เผ็ดเนาะ
จ้ะเผ็ด
อืมเผ็ดคล้ายๆพริกจินดาบ้านเรา เนี่ยเยอะมาก
เม็ดมาจากบ้านเรา
อ๋อเอาเม็ดมาจากบ้านเราแล้วก็มาเพาะเขาก็เลยกลายพันธุ์ นี่อันนี้เขาต้องการน้ำเยอะ
จ้ะทุกกระถางส่วนมาก
ทุกกระถาง
ทุกกระถางต้องโอ้โหรักเหมือนลูกเลยค่ะต้องแบบอือหือ
อ่าทนุถนอมเหมือนลูกเลย <laughs> ก็ได้งามอย่างเงี้ยเดี๋ยวดิ
เพราะว่าต้อง
ใช่ไหม
ต้มแซ่บ
โอ้ย
ต้มแซ่บใส่กระดูกหมู
เหรอมุมนี้ก็ยิ่งงามเลยเขาได้แดดเนาะมุมนี้เนาะ เนี่ย
จ้ะได้แดด
พริกทั้งนั้นดูค่ะทุกๆคนพริกพริกพริก งามคักงามคักพี่น้อง ดูใบโหระพาก็มีเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาขอไปทำแกงเขียวหวาน
ใบบัวบกบัวบกนาบ้านเรา
บัวบกนาพี่เก็บแล้ว ได้ผักแล้ว วันนี้วันนี้พามาชมพริก สวนปลอดสารพิษค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกระถางข้างข้างในนะจ๊ะตามมาเลยมาดูฝั่งนี้บ้าง เยอะจริงๆค่ะทุกๆคน ขอวันนี้มาเที่ยวสวนพริก สวนพริกปลอดสารพิษ เนี่ยสวยมากเลยสีม่วงเนาะงามงามอ่าเดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆชมตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เนี่ย งามมากมากไม่ใช่งามธรรมดา ดูดิลูกใหญ่มากๆเลยพริกจ้ะพี่น้องพริกพริกพริกนนน่ะ
อืม
นนน่ะ อันนี้เป็นพริกอ่า
พริกเผ็ดเหมือนกันจ้ะ
พริกเผ็ด เขาเรียกว่าพริกเอ่อเปปาโรนีใช่ไหม ใช่ไหม
จ้ะเหมือนปาปาโรนีนั่นแหละ
ใช่ใช่มีปาเปปาโรนีก็คือ
เผ็ด
พริกเผ็ดอะของที่นี่
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยนะคะ โอ้ยงามจริงๆเลย ให้ดูพริกพริก โอเคนะ
เขาจะลูกเขาจะซ่อนอยู่ข้างล่าง
ไหนทางไหนฟ้าไหน
ไม่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยเห็นไหม
ไหนฟ้าเออเดี๋ยว
ไหมเนี่ย
โอ้ยตายแล้วคืองามแท้
อืมจ้ะ
เบิ่งที่ละพี่น้องนั่นน่ะ
ดกตั้งแต่ต้นขึ้นมาเลย
<laughs> นั่นน่ะ พี่น้องพี่น้องสะออนแท่นหน่อยวะเนี่ยน้อยมาสะออนพริกสวนน้องฟ้าดูกำลังสีส้มใกล้จะสุกแล้วเนาะ
จ้ะพอเขาสุกมากๆเขาจะออกส้มแดง
ออกส้มแดงถ้าสุกมากๆโอ้ยสะออนหลาย เดี๋ยวขอสักเม็ดไปใส่หมกด้วยเด้อ
แต่ว่าเขาจะให้
<laughs>
ให้มากก เดี๋ยวจ้ะ
<laughs> ขอขอขอน้องเข้าไปทำไปใส่หมกหน่อไม้ไปถวายเพลจ้ะโอเค เนี่ยน้อยได้กระถางนี้ค่ะทุกๆคน
ไม่ได้นะพี่
ผสมปุ๋ยเรียบร้อย
จ้ะ
ก่อนที่จะเอากลับบ้าน
อืม
ใส่ดินเพิ่ม
ขนมเขานะ
ใช่ไหม
จะใส่ดินเพิ่มเพราะว่าเขา
ใส่ดินเพิ่ม
รากเขาจะชอบอยู่ข้างบน
อืม
เขากินดินนะ
อืม อุ๊ย
เนี่ยใส่ไปเลย
เลอะหมดแล้วไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร บ้านเลอะเทอะอีกแล้ว
บ้านเลอะ <laughs> ไม่เป็นไร
กระถางก็โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก <laughs>
คน ไม่เคยทำความสะอาด
อืม
ปลูกไงก็อย่างนั้น <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันแห้งแล้วเร็วเนาะ
เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ จ้ะ เนี่ย
เนี่ย
หน้าดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อยอืมก่อนจะเอากลับบ้านนะ
อืม เห็นไหมดอกเขามีตั้งแต่ชั้นล่าง
โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมนะมัน
ว้าย
นะมันสีส้มแล้วนะเห็นไหม
อะ
เห็นไหม <laughs> เห็นไหม
อุ้ยได้สีส้มแล้วเพื่อนๆกระถางนี้ของน้อยจ้ะ เออกระถางนี้ของน้อย
เห็นไหม
น้องเขาใส่ปุ๋ยให้เพิ่ม
อืม เห็นไหมสีม่วงเนี่ยเห็นไห้ม
เอ ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเป็นสีส้มแล้วจากสี
เห็นไหมเขาออกตั้งแต่
เออ
โคนเลยนะเนี่ย
เออพันธุ์นี้เขางามจริง
มันจะมีสักหน่อย
ๆอ่ะ อ่ะตรงนั้นอีกนิดนึง
ใส่คลุมเลย
เออ โอเคแล้วพอแล้ว
อืม
เออเนี่ย
เห็นไหมนี่เชื่อหรือยังคะเนี่ยดกตั้งแต่
ดกตั้งแต่โคลนนะ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้กระถางนี้ของน้อยจ้ะทุกๆคนเอาไปที่บ้านมาลุ้นกันนะคะว่าจะ ร่วงหรือรอด <laughs> น้อยไม่เคยปลูกพริก ในต่างแดนที่บ้านก็ไม่เคยปลูก <laughs> ที่เมืองไทยซื้อกิน โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ดูคนที่ทำให้ดูนั่งแบบพับเพียบใส่เลยค่ะ <laughs> บ๊ายบายจ้าฟ้า
บ๊ายบาย